ป้ายแดงไม่มีของไม่มีขายแล้ว ตัวนี้เป็น rare item แน่นอน ตัวนี้สามารถปรับโหมดได้ สาม step ครับ มีตั้งแต่ Eco Normal แล้วก็ Sport ครับ ตัวนี้เลือกปรับได้ ตัวนี้ได้รับการเคลม rack จากศูนย์เรียบร้อยแล้วนะ rack ไม่ได้เสียหรอก แต่เขาสั่งเปลี่ยนเคลม rack ใหม่หมดเลย ตัวนี้ไปเข้าศูนย์มาเรียบร้อยแล้ว สังเกตง่ายๆ คันเร่งแตะไม่ได้เลย แตะโดด แตะโดด ใครอยากมัน ใครอยากสนุก คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ Honda Civic เอฟ อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS ครับ ป้ายแดงไม่มีของไม่มีขายแล้ว ตัวนี้เป็น rare item แน่นอน ใครหาตัวเทอร์โบอยู่นะครับ add ไลน์บอยทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code ไปอยู่ทางนี้ครับ add ไลน์หาบอยได้เป็นเจ้าของรถ Civic เอฟ อี สีดำคันนี้แน่นอนครับ ทำไมป้ายแดงถึงไม่มีของแล้ว เพราะตอนนี้ป้ายแดงผลิตแต่ตัว อี เอช อี วี มาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น rare item ละตัวเก็บละ มาเรามาดูรายละเอียด detail ตัวรถกัน โคมไฟหน้าครับ ได้ไฟหน้าเป็นโคมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ครับ แล้วก็จะได้ตัวไฟ Daytime ตัวนี้เป็นเส้นตัวนี้มาด้วย ตัวนี้ไฟหน้าเป็นออโต้นะครับ เปิดออโต้ กระจังด้านหน้าครับ ด้วยความที่เป็นสีดำเนี่ย ก็จะกระจังด้านหน้าดูจะดุดุนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างเห็นไหมตัดกรอบด้วยพลาสติกสีดำด้านครับ ซึ่งตัวฐานกันชนของเขาเป็นพลาสติกสีดำ ตัวพื้นเขาเป็นสีดำเงา มาครับ มาดูขนาดยางกันครับ สำหรับยางตรงนี้ครับ เป็นยางขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ ยางเป็นยางปี สองพันสิบเก้า ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด อลลอยของเดิมโรงงานเลย ลายของเขาเป็นแบบนี้เลยครับ มาดูของตัวคุณภาพของยางบ้างครับ ยางตรงนี้บอยมองว่ามันเสื่อมแล้ว เดี๋ยวบอยจะจัดการเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์สวยๆให้เลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้ มาดูด้านข้างครับ กระจกมองข้างตรงนี้ครับ ปรับระพับไฟฟ้า ได้ไฟเลี้ยวเป็นแถบ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้ตัวกล้อง Honda Lane Watch กับตัวรถตัวนี้รุ่นนี้มี Honda Lane Watch ด้วยกันศาสตร์ได้มาทั้งหมด สี่ บานแล้ว ตัวนี้ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ สีดำเดี๋ยวมาดูแผงข้างแล้วก็ ความสมบูรณ์ของตะเข็บเม็ดน้ากัน แผงข้างประตูครับ วัสดุตรงนี้เป็นหนังครับนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีดำ black gloss พร้อมไฟ ambient light ตรงนี้ มือเปิดประตูเป็นสี zinc โครเมียม ที่เท้าแขนก็เป็นหนังเช่นเดียวกันเดินด้ายตะเข็บแดงมา ตัวฐานของสวิตช์กดกระจกเนี่ยเป็นลายเหมือน Kevlar นะ ตัวนี้ standard ของติดรถเลย แล้วก็ได้ที่วางแก้วมา มาดูโครงสร้างหลักกันครับมา นี่ครับโครงสร้างหลัก สวยๆเดิมๆเลยเนี่ย คันนี้สวยกริบ ดูเพจตัวรถครับมานี่เป็นเพจตัวรถครับอันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ M R H F E ครับโฉม F E เนี่ยเขาเรียก F ที่เขาเรียกกันว่า F E F C ก็คือตัวนี้เองครับรหัสตัวถังเป็น F E ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็จะรหัสตัวถังก็จะเป็น F C ครับ ประตูหลังครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน พอแผงข้างประตูตรงนี้เป็นหนังแต่ตรงนี้จะไม่มีไฟ ambient light มาให้เป็นอยู่เป็นพลาสติกสีดำ ดำเงาตัวนี้ black gloss แล้วก็ มือเปิดประตูเป็นสี zinc ที่เท้าแขนเป็นหนังเดินด้ายตะเข็บแดงเช่นเดียวกันได้ที่วางแก้วมาได้ลำโพงเสียงแหลมมาครับตรงนี้ ครับมาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ดูตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ย เดิมๆเนี่ย สวยครับตะเข็บสวยมาดูด้านหลังกันครับอ่ะก่อนด้านหลังแป๊บนึงขอดูตรงนี้หน่อยว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้างฝาถังน้ำมันบอกว่าสามารถเติมแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้เติม อี แปดห้า ได้ด้วยซึ่งในโฉมก่อนของเขาไม่สามารถเติม อี แปดห้า ได้นะแต่ทีนี้พัฒนามารองรับ อี แปดห้า แล้วก็เบนซิน เก้าสิบเอ็ด ด้านท้ายครับไฟเบรกได้มาสามตำแหน่งครับตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามด้านบนนี้ได้ปีกสปอยเลอร์แพนหลังมาตรงนี้ กันชนหลังครับ ได้ไฟทับทิมมาสองข้างแล้วก็ยังได้ parking sensor แล้วก็จะมีกล้องถอยมาให้ด้วยครับเนี่ย กล้องถอยอยู่มุมนี้ มาชมที่เก็บสัมภาระแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายกันครับ มา ดูครับนี่ ดูเม็ดอาร์คตัวสุดท้ายนี่ สวยครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อมาแหวกดูน็อตฝาท้ายกันบ้างเห็นไหมน็อตฝาท้ายเดิมๆเลยเนี่ย มาอีกฝั่งเช่นกันครับ นี่ครับเม็ดอาร์คครับ เดิมหมดครับ ดูน็อตด้วยมานี่ น็อตฝาท้ายนี่เดิมๆเลย มาที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างครับตัวนี้กระเป๋าเดินทางใหญ่ๆเนี่ยไซส์ big เลยสองใบใส่ได้แน่ไซส์กลางๆก็ใส่ได้สามใบสบายๆครับ ดูซุ้มยางอะไหล่กันครับนี่ เห็นไหมครับซุ้มสวยเดิมๆเลยเนี่ยเดิมทุกชิ้นเลยยางอะไหล่ ไฟพิเศษ ซุ้มสวยเลยครับถือว่าสวยมากคันนี้ มาดูด้านขวาของตัวรถกันครับมา โครงสร้างหลักครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค เดิมหมด สวยครับ body โครงสร้างหลักสวยมากดูแผงข้างประตูด้านหน้าฝั่งคนขับครับ เป็นหนังใช่ไหมครับได้ไฟ ambient light มาสำหรับประตูหน้ากระจกออโต้ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ แล้วก็ตัวเปิดท้ายจะอยู่ตรงนี้เปิดฝาท้าย อ่ะดูโครงสร้างหลักตัวตะเข็บเป็นอาร์คครับ นี่ครับ สวยงามมาก body โดยรวมรอบคันสวยเลยเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันครับว่าสภาพเครื่องยนต์หน้าห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าสำหรับคันนี้ไปดูกันครับป่ะมาครับมาชมน็อตกันนี่ น็อตฝากระโปรงครับนี่ สวยๆเลยไม่เคยแกะ แต่น็อตด้านแก้มเนี่ยมีรอยถอดมาเนี่ย ก็มีการเก็บงานสีชิ้นนี้มาครับมีการเก็บงานสีแต่ว่าตะเข็บตัวเนี้ยเดิมหมด เห็นไหมคานหลักเดิมหมดก็จะมีการเก็บงานสีชิ้นนี้มา แล้วก็ด้านหน้าครับ เดิมหมดทุกชิ้นเลยตรงนี้ มาถึงฝั่งนี้ครับน็อตเดิมหมดครับแก้มไม่เคยแกะนี่ ตะเข็บเดิมหมด แล้วก็ น็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงครับมา สวยครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเทอร์โบ ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าได้แรงม้ามากกว่าตัวเดิมที่เป็น เอฟ ซี อยู่ ห้า แรงม้าตัวเดิมมันได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวนี้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ขับสนุกกว่าเดิม ลองชมดูครับใครอยากขับขี่คันนี้ทักไลน์เข้ามาหาบอยได้ใช้แน่นอนเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมครับป่ะมาครับเข้ามาอยู่ภายในเจ้า Civic เอฟ อี คันนี้กันแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นขอสตาร์ทเครื่องก่อน กุญแจเป็น Keyless Push Start ครับหรือว่าจะสตาร์ทเครื่องจากตัวกุญแจนี้ก็ได้นะครับแค่กดปุ่มล็อกรถรถปิดประตูทั้งหมดทุกบานนะครับกดปุ่มล็อกแล้วกดปุ่มลูกศรนี้หมุนไว้จนไฟรถกระพริบครับมันจะสตาร์ทเครื่องเอาไว้ warm แอร์ครับเวลาที่คุณอยู่บนในออฟฟิศในรัศมีที่กุญแจทำงานถึงนะครับสตาร์ทเครื่อง warm แอร์ไว้แล้วก็เข้ามาในรถต้องสตาร์ทเครื่องอีกรอบหนึ่งกดปิดแล้วสตาร์ทอีกรอบหนึ่งเพื่อความปลอดภัยครับ มาเรามาดูกัน คอนโซลด้านบนครับเป็นหนังครับสวยด้วยสวยมากด้วยไม่มีรอยไม่มีความเยิ้มไม่มีรอยขูดขีดเลยคอนโซลสวยครับดีไซน์ของช่องแอร์เป็นแบบรังผึ้งครับ ตลอดแนวยาวมาถึงฝั่งคนขับเลยครับ แล้วก็ ตัวรองลงมาตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำ black gloss นะครับเป็นสีดำเงานะ ลิ้นชักใส่ของครับ รถมือเดียวครับลำดับที่หนึ่งครับขออนุญาตปิดชื่อผู้ครอบครองไว้นะครับนะรถลำดับที่หนึ่งเลยครับรถมือเดียวป้ายแดงเลยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับตัวนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนตอน ตุลาสองห้าหกสี่ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เอง สวยครับเอกสารดูหน้าสิบแปดก่อนมา รถมือเดียวหน้าสิบแปดต้องโล่งอ่ะเห็นไหมหน้าสิบแปดโล่งเลยไม่มีอะไรเลย หน้าสิบแปดคือหน้าระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการครอบครองรถการแจ้งย้ายการอะไรพวกนี้ครับ มาถึงวิทยุครับจอหน้าจอวิทยุนี้เป็นแบบทัชสกรีนครับตัวนี้ที่ไปบอกว่ามันสามารถทำอะไรได้เยอะเลยแอปพลิเคชันทั้งหมด ครับมาตั้งแต่มีการเชื่อมต่อการตั้งค่าทั่วไป นะครับในระบบนำทาง นี่นี่คือแอปนี่คือแอปพลิเคชันทั้งหมด ระบบนำทางมาเข้ามาดูระบบนำทางกันบ้างตัวนี้มีเน เห็นไหมครับระบบนำทางมีมาให้เรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อโทรศัพท์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับมีตัว Bluetooth เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนคำนวณระยะทาง อันนี้คือค่าเฉลี่ยของการสามารถตั้งค่าคำนวณระยะทางน้ำมงน้ำมันอะไรพวกนี้ได้ครับ แล้วก็ ยู เอส บี ครับ แอร์ครับ แอร์เป็นแอร์แบบ Dual Zone ครับ หรือว่าจะกด sync ก็ได้ถ้ากด sync ปุ๊บปรับซ้ายขวาก็จะเท่ากัน แต่ถ้ากดปลด sync ออกปุ๊บซ้ายกับขวาเลือกปรับอุณหภูมิได้ครับ จะเอาเย็นเอาหนาวเอาอะไรยังไงก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ ลองลงมาครับ power outlet ไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี ครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับตัววิทยุ ตรงนี้เป็นช่องชาร์จไฟ ตรงนี้จะไม่ได้เชื่อมต่อกับตัววิทยุ และมี wireless charger ครับ ตัวนี้ wireless charger ขอลองเลยครับ สัญลักษณ์ไฟขึ้นสีเขียวพร้อมทำงาน เอาโทรศัพท์วางเข้าไปครับ ไฟขึ้นสีส้มนะครับ แล้วกลับมาสีเขียวตรงนี้ชาร์จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ โทรศัพท์ชาร์จเรียบร้อยแล้ว wireless charger แต่จริงๆแล้วอะ wireless charger เนี่ยมันไม่ได้ชาร์จเข้าเร็วหรอก แต่ว่ามันสามารถชาร์จได้ เทียบกับตัวชาร์จไฟตัวนี้ ตัวชาร์จไฟตัวนี้จะจ่ายกระแสไฟมาแล้วทำให้โทรศัพท์ชาร์จได้เร็วกว่า แต่ wireless charger เนี่ยก็ชาร์จไปเรื่อยๆเนิบๆจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นที่วางโทรศัพท์โดยชาร์จแบตไปในตัวด้วย ที่วางแก้วครับ ได้ที่วางแก้วมาสองตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ระบบเกียร์ เป็นเกียร์ตั้งแต่step ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P เกียร์ตัวนี้ถุงเกียร์หุ้มด้วยหนังเดินด้ายตะเข็บแดงมา แล้วก็drive mode ครับ ตัวนี้สามารถปรับโหมดได้ สาม step ครับ มีตั้งแต่ Eco Normal แล้วก็ Sport ครับ ตัวนี้เลือกปรับได้ Auto เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าครับ แล้วก็ Auto Brake Hold ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า ตัวนี้เป็น Auto Brake Hold ครับ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ ฝั่งซ้ายมือเป็น multifunction ฝั่งขวามือเป็น cruise control มีระบบกันเตือนออกนอกเลน มีตัวช่วยเบรกครับ การเตือนออกนอกเลน แล้วตัวกันเตือนชนครับเนี่ยมีหมดทุกอย่าง แล้วก็ตัวพวงมาลัยได้paddle shift มาครับ สามารถขับสนุกขึ้นเป็นเป็นเกียร์ธรรมดาได้ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ตรงนี้ ที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ รถคันนี้หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยมันก็แสดงรายละเอียดของตัววิทยุด้วยว่าเราอยู่ในหมวดไหนอยู่ แล้วก็เลขไมล์ครับวิ่งไปที่ หนึ่งแสนสามพันหนึ่ง กิโล รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อายุรถ สาม ปี ตกวิ่งละปีละประมาณ สามหมื่น โล ก็ถือว่าอยู่กลางๆนะเกรดกลางๆ จะถามว่าคันนี้วิ่งน้อยไหมก็ไม่ได้น้อยอย่างที่ทุกคนแบบตั้งมาตรฐานไว้ แต่ว่าไม่ได้เยอะจนเกินไป สมกับราคาเขาสมกับสภาพรถเขาคันนี้ผมถือว่าสวยนะถือว่าสวยแล้วก็จะมีเก็บงานบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าสวยครับ มาดูด้านบนครับ ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามา แล้วก็ไฟสองแผนที่ได้มาสองตำแหน่ง เป็นไฟสีขาวแบบนี้ ได้แล้วก็ได้ไฟที่ใส่แว่นมา ฝั่งผู้โดยสารเช่นเดียวกันพลาสติกเขายังไม่ได้แกะเลยนะนี่ได้กระจกสองหน้ามาม่านบังแดด หลังคาเพดานสะอาดมากสวยมาก ดูเบาะกันครับ เบาะเป็นเบาะเดินด้ายตะเข็บแดงแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นผ้านะเป็นผ้าแล้วทำไมดีไซน์ถึงเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่รถสมัยเนี้ยดีไซน์ของตัวเบาะเขาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้แล้วเพราะว่าตัวผ้าเนี่ยมันจะไม่เก็บความร้อนมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกเหนอะหนะตัวแล้วก็ตรงด้านปีกข้างเนี่ยเป็นหนังเป็นหนังแท้นะครับตัวนี้ถือว่าสวยเลยเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังนะครับว่า ความสวยงามและการนั่งของผู้โดยสารตอนหลังจะเป็นอย่างไรสำหรับบอยด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเบาะโอบกระชับดีมากเลย Civic เนี่ยยอมรับเลยเรื่องคุณภาพของตัวเบาะเขาไม่ว่าจะเป็นปีกเบาะหรือว่าสรีระของเบาะเนี่ยค่อนข้างจะเยี่ยมเลย นั่งแล้วมั่นใจเดี๋ยวไปชมตอนหลังครับว่านั่งสบายไหมไปชมครับไป เข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังแล้วครับโล่งๆเลยนั่งสบายมากตัวนี้ได้พรมดักฝุ่นมาทั้งทั้งคันแล้วนะที่ชอบมากเลยเนี่ย Civic ดูดิเบาะตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนั่งยังสบายเลย legroom เหลือๆเลย headroom เหลือๆเลยครับ ตัวเบาะเหมือนกับตัวด้านหน้าครับเบาะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้าครับตัวนี้จะเป็นผ้านะตัวที่เราสัมผัสกับร่างกายตัวเนี้ยมันจะ save เรื่องเกี่ยวกับความร้อนและความเหนอะหนะนะตัวนี้ใช้ได้เลยหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งแต่นั่งกันสามคนได้สบายๆเลยกว้างๆแบบนี้แบบไซส์อย่างบอยเนี่ยนั่งได้ถ้านั่งกันสองคนการที่เท้าแขนลงมาครับนี่ได้เป็นที่วางแก้วด้วย แล้วก็ได้ช่องตัว ชาร์จแบตครับตัวนี้ ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตไม่ต้องไป แย่งกับด้านหน้าเขาถึงให้ให้มาสองข้างจะครบสิ่งอำนวยความสะดวกไฟห้องโดยสารเป็นสีขาวเนี่ย นะครับได้ตัวนี้มา ใช้ได้ครับ feel การนั่งหลังถือว่าดีองศาของเบาะเยี่ยมมากเลย ถือว่าใช้ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันลอง test drive ดูครับว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมครับป่ะมาครับเรามาลอง test drive เจ้าตัว Civic เอฟ อี คันนี้กัน ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS ครับ ตัวเนี้ยที่ผลิตออกมาเนี่ยถ้าเทียบกับโฉมตัวก่อนที่เป็น เอฟ ซี ตัวนี้จะได้แรงม้าเยอะกว่า สิบ แรงม้า ตัวนี้จะได้มาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ในขณะรุ่นก่อนของเขาได้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ตอนนี้บอยปรับการขับขี่อยู่ในโหมดสปอร์ต คือเหยียบลากเกียร์แล้วการขับขี่จะมันขึ้นกว่าเดิม การกระชากการอะไรมันจะดุดันกว่าเดิม เนี่ย สังเกตง่ายๆ คันเร่งแตะไม่ได้เลยแตะโดดแตะโดด ใครอยากมันใครอยากสนุกคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ สำหรับสายที่ชอบขับรถแบบสมันมันสนุกสนุกนะ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ มีตั้งแต่โหมด Eco โหมด Normal แล้วก็โหมดสปอร์ต อ่าลองเหยียบดูในโหมดสปอร์ตดูบ้างครับอัตราการชาร์จการเร่งเป็นไง หัวติดเบาะอ่ะดูเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตบไฟเลี้ยวปุ๊บ Honda Lane Watch ทำงานครับ นะ หรือว่าจะกด เปิดภาพที่ตัวปุ่มก้านไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถเปิดภาพ Honda Lane Watch ได้ ใช้ได้เลยครับ อัตราการเร่งดีมากครับ สนุกจริงๆ เดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูช่วงล่างกัน คันนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งไปเข้าศูนย์เพิ่งไปเคลมทุกอย่างมา เคลมเกี่ยวกับเรื่อง rack เรื่องการเคลมเนี่ย บอยอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง รถที่ผลิตในโฉม เอฟ อี นะครับจะถูกเรียกบริษัท Honda เรียกเพื่อเข้าไปเคลมเปลี่ยนตัว rack นะครับ rack เดิมเขาไม่ได้เสียหรอกแต่เข้าไปเปลี่ยนเคลมตัว rack มาเดี๋ยวไปดูครับรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีช่างเข้ามาดูดูให้ด้วยว่ามันทำตรงไหนจุดไหนอะไรยังไงบ้างที่เข้าไปเคลมมา ไปเดี๋ยวเราดูช่วงล่างกันมาครับเรามาชมช่วงล่างของเจ้า Civic เอฟ อี คันนี้กัน ตัวเทอร์โบปลายท่อเห็นชัดๆเลยออกสองท่อแบบนี้ครับท่อสวยๆอยู่เลยนี่มาดูโช้คหลังครับมา โช้คหลังสวยๆเลยครับไม่มีคราบน้ำมันไม่มีเยิ้มเลยนี่ สวยๆเลยนะแล้วก็ตัวปีกนกเนี่ยไม่มีกระแทกไม่มีคด ไม่มีรอยขูดขีดเลย ครับเช่นเดียวกันเนี่ยดูโช้ค มาดูใต้ท้องกันครับ แผ่นซับเสียงทุกอย่างอยู่ครบ ท่อทั้งใบไม่มีผุครับ แผ่น หน้าตรงท้ายเครื่องมาดูดูท้ายเครื่องก่อนเลยนี่ อ่ามีตำหนิบ้างมีตำหนิบ้างตรงนี้เดี๋ยวดูดิว่าคราบน้ำมันอะไร เดี๋ยวบอยจะเอาให้ช่างเข้าเช็คดูครับมีคราบน้ำมันเยอะมาตรงนี้เดี๋ยวต้องดูดิว่าจะเป็นซีลตัวไหนที่มันเสื่อมหรืออะไรยังไงหรือเปล่ามาดูโช้คกันครับมา ครับโช้คสวยๆครับ แล้วก็ตัวยางเพลาขับ แล้วก็บูชไม้ตีกลองตัวนี้เห็นไหมครับยางยังไม่มีขาดเลยอีกฝั่งเช่นกันครับ อ่ายางเพลาขับครับเห็นไหม แล้วก็บูชไม้ตีกลองเนี่ยบูชตัวนี้ แล้วก็ ข้างบนครับโช้คครับ สวยๆเลยครับเนี่ย เพิ่งไปเช็คศูนย์มาครับคันนี้ เพิ่งเข้าศูนย์มาเช็คระยะทุกอย่างเรียบร้อยมามาช่างช่างมานี่แป๊บนึงช่างมาให้ช่างมาดูเลยเดี๋ยวให้ช่างเคลียร์กันไปเลยช่างช่างดูตรงนี้ผมหน่อยนะนี่ตรงนี้
อ่า
คราบเนี้ยเดี๋ยวเคลียร์ให้ผมด้วย
โอเคเขาเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมา
โอเคโอเค
เขาเปลี่ยนแหลกมาใหม่นะ
เปลี่ยนเพื่อไปเคลม rack มาใช่ไหมตัวนี้ได้รับการเคลม rack จากศูนย์เรียบร้อยแล้วนะเพราะตัวนี้ที่ผลิตออกมาเนี่ยจะถูกเรียกเข้าศูนย์เพื่อเคลม rack rack ไม่ได้เสียหรอกแต่เขาสั่งเปลี่ยนเคลม rack ใหม่หมดเลยตรงนี้ไปเข้าศูนย์มาเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็จะมีพวกคราบน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวจะดูแลจัดการให้ไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมครับไปเป็นยังไงบ้างครับน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านสำหรับ Civic เอฟ อี คันนี้สำหรับคันนี้เป็น Honda Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS ครับเป็นโฉม เอฟ อี ใครถูกใจคันนี้ดูคลิปมาแล้วชอบอยากได้เลยทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับทักเข้ามาหาบอยบอยหาวิธีในการออกรถให้ท่านผู้ชมได้ทุกคนครับคันนี้บอยขายท่านผู้ชมเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทได้เป็นเจ้าของคันนี้ลูกค้าคนไหนถ้ารายได้ไม่พอสามารถกู้ร่วมได้ทักเข้ามาหาบอยก่อนครับเรื่องการออกรถไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับแค่แอดไลน์เข้ามาหาบอยได้รถใช้แน่นอนครับสำหรับวันนี้บอยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.